วิธีตอกกระดุม vt2 นะคะ ก็คือมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ มี จานนะคะ จานเราจะใช้กับฝาตัวนี้นะคะ เดือยนะคะ เราจะใช้กับตัวเมียตัวนี้นะคะ เจาะรูนะคะ เราใช้กับตัวเดือยตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวหลุมตัวนี้นะคะ เราจะใช้กับตัวผู้อันนี้นะคะ วิธีตอกนะคะ มีดังนี้ค่ะ ให้เราเจาะรูผ้านะคะ ถ้ากรณีเป็นผ้าบางให้ใช้ตัวเจาะรูเล็กนะคะ ถ้าผ้าหนาหรือว่าหนังหนานะคะ ให้เราเจาะรูขนาดไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นประมาณเบอร์ 11 12 นะคะสำหรับผ้าบางและผ้าหนาหรือว่าหนังหนาเนี่ยเราจะใช้ประมาณเบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 นะคะ อันนี้คือวิธีตอกนะคะ ให้เราใส่ตัวฝาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเมียนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เดือยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วให้เราคว่ำฝานะคะ แล้วก็เอาเดือยนะคะ หงายขึ้นนะคะ ใส่ผ้าลงไปในรูที่เราเจาะไว้นะคะ แล้วก็เอาตัวผู้นะคะ เสียบลงไปนะคะ แล้วก็เอาตัวหลุมนะคะ ครอบลงไปนะคะ แล้วก็ตอกได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองแป๊กกระดุมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นถึงจะเป็นผ้าบางแล้วก็สามารถที่จะติดได้นะคะ โอเค ที่ร้านเราจะมีจำหน่ายอุปกรณ์แล้วก็กระดุมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ